Ekkman Podcast. Worldwide View.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast ครับ คุณอยู่กับผมด้วยเอกชัยเช่นเคยครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่าตอนแรกของ Ekkman ที่ เราจะทำการปรับในเรื่องของคอนเทนต์นิดหน่อยนะครับ จะขยายเรื่องราวในการเล่าเรื่องมากยิ่งขึ้นนะ จะไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับ สตาร์ทอัพหรือว่าเทคโนโลยีนะ อาจจะเล่าในเรื่องของเรื่องรอบโลกมากยิ่งขึ้น รอบโลกในเรื่องราวของมุมมองต่างๆ ที่ว่า อาจจะแปลกๆหน่อยที่บางคนอาจจะยัง ไม่เคยได้ยินไม่เคยรับฟังมานะครับ วันนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ก่อนเลย จากที่เราได้ยินข่าวก็คือ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเลี่ยงภาษี อันนี้ผมขอยกเรียกว่าเนื้อหาข่าวมาเลยแล้วกันนะครับ จาก The New York Times ครับ เขาได้รายงานว่านะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเนี่ย จ่ายภาษีเงินได้ไปเพียง 750 ดอลลาร์สหรัฐ น้อยมากครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับสำหรับคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์นะทั้งในปี 2016 แล้วก็ 2017 ซึ่งเป็นปีที่เขาเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี แล้วก็ในปีแรกที่เข้าดำรงตำแหน่งบริหารประเทศในทำเนียบขาว และหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็ไม่จ่ายอีกเลยนะ โดยเขาอ้างว่าธุรกิจของเขาเนี่ยประสบกับภาวะขาดทุนนะ ไม่มีการจ่ายภาษีเลยครับในช่วง 10 ปีจากระยะเวลา 15 ปีที่ได้รับการตรวจสอบ ซึ่งสาเหตุหนึ่งเนี่ยมาจาก การลดหย่อนภาษีที่เขาได้รับสำหรับการปรับปรุงอาคารที่ทำงาน ไปรษณีย์เก่าแก่แห่งหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ ซึ่งอาคารนี้ถูกสร้างแต่ปี 1899 อยู่ในกรุงวอชิงตันดีซี การที่อาคารดังกล่าวได้รับการบูรณะหลายครั้งเนี่ย คาดว่านะครับเป็นเรื่องหนึ่งในแผนการหลายอย่างที่เป็นช่องทางเนี่ยให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ย ซึ่งเป็นองค์กรที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนี้เจ้าอาคารไปรษณีย์อันนี้เนี่ย คือองค์กรของทรัมป์เนี่ยเขาใช้การเช่า เริ่มเช่ามาตั้งแต่ปี 2014 นะครับ ตามเอกสารที่ New York Times ได้รับรายงานมาเนี่ยระบุว่าการปรับปรุงอาคารในโรงแรม Trump International Hotel เนี่ยมูลค่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐของบริษัท เป็นอีกกลยุทธ์สำคัญหนึ่งในการหลีกเลี่ยงภาษีกับรัฐบาลกลางที่ยาวนานของทรัมป์ก็คือเขา ใช้วิธีการต่างๆเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็วิธีการที่เราจะมาเรียกว่า ขยายความให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับภาษีชนิดหนึ่งครับ ก็คือเป็นการภาษีที่เขาจะใช้ในการลดหย่อนสำหรับคนที่ ทำนุบำรุงบูรณะอาคารเก่าต่างๆเดี๋ยวเรามารับฟังกันครับว่ามันเป็นยังไง คือนอกจากการหลีกเลี่ยงภาษีต่างๆเนี่ยเขามีวิธีการต่างๆมากมายที่ทรัมป์เนี่ยได้ใช้กับบริษัทของเขาเพื่อชดเชยภาษีที่เขาค้างชำระ วิธีหนึ่งเลยที่สามารถยกเลิกภาษีบางส่วนได้คือการใช้เขาเรียกว่าเครดิตการลงทุนทางธุรกิจ ซึ่งทรัมป์เนี่ยก็ใช้มูลค่าถึง 9.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมไปถึงการลดหย่อนภาษีในการฟื้นฟูเพื่อการอนุรักษ์ หรือภาษาอังกฤษก็คือ the Rehabilitation Tax ซึ่งทรัมป์เนี่ยยื่นเพื่อขอปรับปรุงอาคารที่ทำการไปรษณีย์เก่า ที่เขาได้เช่าไว้ที่ได้เกริ่นไปตอนแรกก็คือ Old Post Office นะครับ ตั้งขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1899 โดยอาคารนี้จะมีความโดดเด่นคือมันจะเป็นสไตล์แบบหรูๆหน่อยนะเหมือนในภาพปกของพอดแคสต์ตอนนี้เลย เป็นสไตล์โรมันแล้วก็มีหอนาฬิกาสูง ก็เลยทำให้อาคารนี้เนี่ยเป็นอาคารที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในเขตนี้นะครับ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าทรัมป์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์จากเครดิตภาษีในโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากการลดภาษีที่เป็นปัญหาเนี่ยได้รับอนุญาตผ่านเครดิตภาษีเพื่อการฟื้นฟูของรัฐบาลกลาง ซึ่งให้เครดิต 20% นะสำหรับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูอาคารนะแต่ว่าไออาคารนี้ก็จะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมด้วย รวมไปถึงอาคารที่สร้างขึ้นก่อนปี 1936 ก็คือได้รับการรับรองว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นเอง อย่างอาคารที่ทรัมป์เป็นเจ้าของเนี่ยก็คือ ตั้งแต่เท่าไหร่ 1899 ประมาณนั้นครับ ก็คือเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ สำหรับเงิน 200 ล้านดอลลาร์ของ ที่บริษัทของทรัมป์เนี่ยใช้ในการปรับปรุงอาคาร Old Post Office เนี่ย จะทำให้ทรัมป์เนี่ยได้สิทธิ์ในการลดภาษีของรัฐบาลกลางทั้งหมด 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับในระหว่างปี 2016 ถึงปี 2020 ซึ่งคาดการณ์ว่า เครดิตเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำมาใช้เพื่อลดหย่อนภาษีของทรัมป์ให้เหลือเพียง 750 ล้านดอลลาร์เอ้ยไม่ใช่710 ล้านครับขอโทษที 750 ดอลลาร์นะที่เป็นประเด็นอยู่นี่แหละสำหรับทั้งในปี 2016 แล้วก็ 2017 นะครับรายงานจากเอกสารที่ได้รับจากทาง New York Times นะครับ โดยเครดิตภาษีการฟื้นฟูเนี่ย ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในปี 1976 นะแล้วก็ใช้มานานหลายทศวรรษเลย เพื่อที่จะรักษาทรัพย์สินทางประวัติศาสตร์มากกว่า 45,000 รายการนะครับ จากรายงานของ National Park Service เนี่ยเขาระบุว่าการลงทุนที่เข้าข่ายคุณสมบัติของเครดิตภาษีการฟื้นฟูเนี่ย โดยประมาณนะครับ 6,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย จะทำให้ลดหย่อนภาษีได้ถึง 1.2 พันล้านดอลลาร์ก็คือประมาณเท่าไหร่ดีล่ะก็เกือบ 20% เลยนะครับที่จะได้รับการลดหย่อนภาษี จากเนี่ยไม่ว่าคุณจะเอาเงินไปทำการรีโนเวททำนุบำรุงอาคารสถานที่ต่างๆที่ อาจจะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็เก่าแก่ก็เลยทำให้หลายองค์กรเนี่ยเลือกที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มีอายุค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็ มีความเป็นไปได้นะครับที่ว่าจะมีคุณค่าในทางประวัติศาสตร์ ซึ่งอาคารดังกล่าวของทรัมป์เนี่ย Old Post Office เนี่ยเรียกว่าเป็นก่อนที่จะ มีเรื่องของทรัมป์ก่อนที่มีเรื่องของการ ลดหย่อนภาษีหลีกเลี่ยงภาษีไม่ว่าจะใช้คำไหนก็แล้วแต่นะครับอาคารนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาของรัฐบาลสหรัฐอเมริกามาตั้งนานแล้วก่อนเรื่องของทรัมป์ซะอีก เพราะว่า หลังจากที่อาคารนี้เนี่ยได้เปิดที่จะทำหน้าที่นะครับเป็นที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยมา15ปีเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโยกย้ายนะครับมีการสร้างอาคารแห่งใหม่ขึ้นในปี 1914 แล้วก็ไอ Old Post Office เนี่ยก็ถูกมองว่าเหมือนล้าสมัยไปแล้วนะครับตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่สะดวกก็เลยมีกำหนดการให้รื้อถอนโดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุงอาคารของรัฐบาลกลาง แต่เนื่องจากในปี 1929 เนี่ยตลาดหุ้นนะครับดันเกิดวิกฤต โครงการต่างๆก็เลยหยุดชะงักลงครับ ไอ้เจ้าการรื้อถอนในส่วนของ Old Post Office เนี่ย ก็ได้ถูกระงับลงไป ต่อมาก็เลยมีการใช้ Old Post Office เนี่ยเป็นสำนักงานต่างๆนะของรัฐบาลอยู่หลายครั้งในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา และหลังจากนั้นในปี 2011 สำนักบริหารงานบริการทั่วไปหรือว่า GSA เนี่ย ได้เริ่มการแข่งขันการเสนอราคาเพื่อปรับปรุงอาคาร โดยส่วนใหญ่ผู้ที่เข้ามาเสนอราคาก็เป็นบรรดาพวกธุรกิจ โรงแรมต่างๆครับอย่างเช่นฮิลตันที่เรารู้จักกันดี แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นทรัมป์ครับที่ได้สิทธิ์ไป โดยก็มีเรียกว่า issue เล็กๆนะครับเพราะว่ามีการร้องเรียนอย่างเป็นทางการที่กล่าวหากันว่าการเสนอราคาของทรัมป์เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับความเป็นไปได้ของโครงการในเรื่องของรายได้ที่จะเกิดขึ้น เรียกว่าอาจก็มีการ ทุจริตเล็กๆอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะมีการขยายการสืบสวนไปในเรื่องนี้ไหมนะแต่ว่านี่เป็นเรื่องที่เขากล่าวหาทรัมป์กันนะครับ ในปี 2013 เนี่ย GSA ได้ลงนามสัญญาเช่า 60 ปีนะครับกับ Trump Organization ซึ่งเป็นบริษัทของทรัมป์นั่นแหละรวมไปถึงตัวเลือกในการขยายเวลาออกไปอีก 40 ปีเรียกว่าสัญญาเช่านี่ยาวๆแบบเป็นร้อยๆปีเลยเดียว โครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นโรงแรมนะที่ทรัมป์เขาได้ เสนอราคาเจ้าOld Post Office นี้ไปแล้วก็ไปสร้างเป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมเนี่ยเริ่มสร้างในปี 2014 นะครับแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการไม่กี่วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปี 2016 ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าครับหากโรงแรมนี้เนี่ยยังอยู่ภายใต้การดูแลของทรัมป์เนี่ย เขาจะสามารถใช้เครดิตภาษีมูลค่าถึง 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเมื่อเขายื่นภาษีในปี 2020 นี้ นอกเหนือจากสิ่งที่เขาในการ ใช้ยื่นในปี 2018 แล้วก็ปี 2019 ซึ่ง ก็มีหลายฝ่ายเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ยว่า ไอ้โมเดลนี้เนี่ยใช้คำว่า <laughs> ไม่รู้ใช้เป็นโมเดลหรือใช้เป็นกลเม็ดกลวิธีนี้ก็แล้วกันครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทรัมป์เนี่ยใช้ในการ หลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีจำนวนมหาศาลของตัวเขาเอง อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะออกมาแก้ตัวยังไงแล้วก็ การสืบสวนต่างๆจะเป็นไปอย่างไรนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมก็มองว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ ปกติหรือเปล่ามันนี้ไม่ใช่เป็นการกล่าวหานะครับแต่ว่า ก็ไม่ใช่แค่ในสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยต่างๆก็ มีในกรณีการหลีกเลี่ยงภาษีต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอยู่มากมายมีเห็นได้ทั่วไปนะครับ เหมือนกับว่าบางทีคนที่มีเงินเยอะๆมหาศาลเนี่ยบางทีเขาเสียภาษีทีนึงเนี่ยเขาต้องเสียเยอะพอสมควรนะเขาก็เลือกที่จะเสียเหมือนกันนะแต่ว่าเสียไปในทางที่ ได้ผลประโยชน์ต่างๆด้วยอาศัยช่องโหว่ต่างๆกันก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่า เรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะครับผม อันนี้ก็เป็นตอนแรกครับสำหรับ Ekkman ในเวอร์ชันใหม่ก็แล้วกันที่ เรียกว่าเปลี่ยนเรื่องราวคุยกันบ้างครับขยายเรื่องราวเผื่อว่าจะมี ผู้ฟังใหม่ๆหรือว่าผู้ฟังเก่าๆที่อาจจะสนใจในเรื่องราวรอบโลกเรื่องข่าวสารในต่างประเทศมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนะครับรักษาตัวด้วยครับผมสวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Worldwide View.